วันนี้นะคะจะมารีวิวโสมกี้นะคะ ซึ่งเป็นครีมที่บำรุงผิวขาวนะคะเออเฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นนะคะของแบรนด์ kikeypc นะคะอ่าตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูเนื้อนะคะ นี่นะคะเนื้อน้องนะคะก็จะเป็นสีนี้นะคะโอ้โหสีน่ากินเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าอย่าไปอยากขาวทางลัดนะคะ อย่าไปกินเชียวนะเออ กินเข้าไปนิดน่าจะไม่ขาวแล้วแหละเออน่าจะได้ว่าแบบไปเกิดใหม่อะไรอย่างงี้นะเอออ่ะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อครีมกันนะคะ เดี๋ยวเราปาดให้ดูนะ ที่มันเหลือแค่นี้นะคะ เพราะว่าเออน้ำใช้มาเออจะเดือนหนึ่งแล้วเนาะเป็นเดือนแล้วแหละเออนี่ขนาดใช้ไม่ถึงหนึ่งเดือนนะคะ ยังไม่หมดกระปุกเลยเอ้ยเดือนหนึ่งแล้วดิยังไม่หมดกระปุกเลยนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเกลี่ยเนื้อให้ดูนะคะอันนี้คือสีผิวของอ่าแม่ค้าเองนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวมาเกลี่ยเนื้อให้ดูนะจ๊ะเออนี่ น้องเกลี่ยง่ายนะคะ ไม่เหม็นนะคะ น้องเป็นแบบโสมที่กลิ่นหอมอยู่เด้อเอาจริงๆแล้วก็คือแบบว่ากลิ่นหอมอะ่ะแล้วก็เกลี่ยง่ายมาก ไม่แบบไม่เหนียวอะ่ะ เนี่ย คือแบบเกลี่ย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 ไปแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ นี่ทาท้องแขนด้วยนะคะ ที่ให้โฟกัสโฟกัสอะไรหรือเปล่า ให้โฟกัสนี่จ้า เส้นเลือดจ้า เห็นเส้นเลือดไหม เห็นเส้นเลือดฉันไหม ปกตินะคะ เราใช้อะไรก็ไม่ขาวนะคะ <laughs> หรือถ้าขาวนี่ก็ไม่เคยเห็นเส้นเลือดสักที แต่พอมาใช้ตัวนี้นะคะ พอมาใช้โสมกี้ โอ้โห เห็นไหมคะ เส้นเลือดมาชัดมากแม่ นี่เราไม่ได้เอาอะไรมาทานะจ๊ะ นี่คือเส้นเลือดจริงๆ ของจริงเลยจ้ะ นี่ แถมโชว์ท้องแขนให้ด้วยอะนี่เส้นเลือดโผล่เลยจ้า อ่า ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ได้มีสารอันตรายนะคะ เอ่อ ครีมของเรานะคะ ได้มีตัวเร่งผิวขาวนะคะ แต่ว่าไม่เป็นอันตรายต่อผิวแน่นอนนะคะ จะเป็นการบำรุงผิวนะคะ ให้ผิวเราเนี่ยมีความเป็นลูกคุณหนูมากขึ้นนะคะ เออ ถ้าอยากผิวขาวแบบลูกผู้ดีหน่อย ก็จะต้องบำรุงด้วยตัวนี้เลยนะคะ ก่อนนอนทุกคืนโบกวนไปค่ะ เนี่ยค่ะ ผลลัพธ์ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้คือแม่ค้าใช้ไม่ถึง ไม่หมดกระปุกเลย ยังไม่หมดกระปุกเลยนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ผลลัพธ์ก็ต้องขึ้นอยู่กับที่สภาพผิวของบุคคลด้วยนะจ๊ะ อ่ะ กระปุกละสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ แม่ค้ามีของพร้อมส่งเด้อนะคะ ถ้าซื้อสองกระปุกขึ้นไปนะคะ แม่ค้าส่งให้ฟรีเลยนะจ๊ะ แล้วก็มีของแถมให้ทุกออเดอร์เลยนะคะ และยังมีโปรลดราคาอีกต่างหาก ซื้อสองกระปุกตอนนี้นะคะ จากราคา เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท เหลือเพียง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น แถมของแถมอีกต่างหาก โอ้โห คุ้มยิ่งกว่าคุ้มอะไรอีกคะเนี่ย เห็นกระปุกน่ารักน่ารักอย่างนี้นี่ใช้ได้นานอยู่นะคะ ต้องลองเปิดใจให้น้องโสมกี้เข้าไปบำรุงดูนะ แล้วจะติดใจค่ะ มีกระปุกแรกต้องมีกระปุกที่สองแน่นอน ทางที่ดีซื้อสองกระปุกไปเลยค่ะ รับรองว่าปังแน่นอน สองกระปุกส่งฟรีนะคะ แถมลดเหลือ เจ็ดร้อยห้าสิบ ด้วยนะ ตอนนี้ อ่ะ เด้งแชทมาเลยจ้า